เคยเป็นกันไหมครับ ที่แบบว่าอยากจะเริ่มเขียนบันทึกนะ แต่พอเปิดสมุดมาเจอหน้ากระดาษว่างๆเท่านั้นแหละ ไปต่อไม่เป็นเลย ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี ถ้าเคยรู้สึกแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลไปเลย เพราะว่าในครั้งนี้เราจะมาดู 5 วิธีง่าย ๆ ที่จะช่วยให้การเริ่มต้นเขียนบันทึกเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น แล้วก็สนุกขึ้นด้วย ใช่เลยครับ ความรู้สึกแบบนี้แหละ โอ้โห มันเป็นตัวการหลักเลยนะ ที่ทำให้หลาย ๆ คนต้องพับโครงการเขียนบันทึกเก็บไป ทั้งๆ ที่ยังไม่ได้เริ่มเลยด้วยซ้ำความกลัวหน้ากระดาษว่าง ๆ เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ปกติมาก ๆ เลยครับ โอเค งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะจัดการกับเจ้าอุปสรรคด่านแรกนี้กันยังไง แล้วก็อยากจะบอกไว้อย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่า เป้าหมายของเราเนี่ยไม่ใช่การเขียนอะไรที่มันสวยหรู โอ้โห เป็นนักเขียนมือโปรอะไรแบบนั้นเลยนะ ไม่ใช่เลย เป้าหมายจริง ๆ ก็คือแค่เริ่มต้นให้ได้เท่านั้นเองครับ แล้วเทคนิคที่เราจะมาดูกันเนี่ยขอบอกเลยว่าง่ายมากๆ ใครๆ ก็ทำตามได้แน่นอนครับ เอาละครับ พร้อมกันหรือยัง งั้นเรามาเริ่มกันเลยกับ 3 เทคนิคแรก ขอบอกเลยว่าง่ายมากๆ ไม่กดดันเลยสักนิด แล้วก็เหมาะสุดๆสำหรับใครที่อยากจะลองเปิดประตูสู่โลกของการเขียนบันทึกดู วิธีแรกเลยนะคะ เรียกว่าการเขียนไฮไลท์ ง่ายแบบง่ายสุดๆไปเลย คือแค่เขียนประโยคเดียว ย้ำว่าแค่ประโยคเดียวพอ เกี่ยวกับเรื่องที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในวันนั้น แค่นั้นเลย จบ แล้วเชื่อไหมครับว่าไอ้ความมหัศจรรย์ของมันก็คือ บ่อยครั้งเลยนะ ที่การเริ่มต้นจากแค่ประโยคเดียวนี่แหละ มันเหมือนกับเป็นกุญแจดอกเล็ก ๆ เลย ที่พอไขเข้าไปปุ๊บ กลับปลดล็อกให้เรานึกเรื่องราวอื่น ๆ ที่อยากจะเขียนต่อได้อีกเพียบเลย มาต่อกันที่วิธีที่ 2 อันนี้เรียกว่าการบันทึกเรื่องราวประจำวัน ซึ่งไอเดียนี้ก็ได้มาจากศิลปินที่ชื่อออสตินเคลียรอนนะครับ วิธีนี้จะต่างจากแบบแรกนิดหน่อย คือเราจะบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นแบบตรงๆเลย fact เลย ใช่เลย ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนสมุดปูมเรือของกัปตันเรือสมัยก่อนนะครับ ที่เขาจะจดแค่ว่า เออ วันนี้เจอพายุ เดินทางไปถึงไหน เห็นเกาะอะไร คือจดแค่ข้อเท็จจริง ไม่ได้พยายามจะไปตีความหาความหมายลึกซึ้งอะไรจากมันเลย การบันทึกแบบนี้ก็feel เดียวกันเลยค่ะ เน้น fact ไม่ต้องใส่อารมณ์เยอะ และวิธีที่ 3 ที่อยากจะแนะนำเลยนะครับ คือการเขียนบันทึกขอบคุณ โอ้โห วิธีนี้ทรงพลังมาก ๆ เลยนะ เพราะมันช่วยเปลี่ยนมุมมองของเรา ให้หันไปมองเห็นแต่สิ่งดีๆ ที่อยู่รอบตัว แม้ว่ามันจะเป็นแค่เรื่องเล็ก ๆ น้อยๆก็ตาม เห็นไหมครับ เรื่องที่เราจะขอบคุณได้เนี่ย มันอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยนะ อาจจะเป็นแค่กาแฟอุ่นๆ สักแก้วตอนเช้า เสื้อแจ็คเก็ตตัวโปรดที่เราชอบใส่ หรือเรื่องใหญ่ขึ้นมาหน่อยอย่างครอบครัวและสุขภาพที่ดี หรือแม้แต่เรื่องสนุกๆ อย่างการพาลูกไปเล่นบ้านลม หรือแค่การที่มียิมอยู่ใกล้ๆบ้านให้ไปออกกำลังกายได้ อะไรแบบนี้เลย เอาละครับ หลังจากที่เรา warm up กันไปกับ 3 วิธีแรกแล้ว ทีนี้เรามาลองดูอีก 2 วิธีกันบ้างสำหรับใครที่รู้สึกว่า เออ อยากจะลองดำดิ่งลงไปสำรวจความคิด ความรู้สึกของตัวเองให้มันลึกซึ้งกว่านี้อีกหน่อย มาดูกันครับ วิธีนี้เรียกว่าการเขียนตามหัวข้อหรือ prompt journaling โอ้โห อันนี้มันยอดเยี่ยมมากเลยนะ โดยเฉพาะสำหรับวันที่เรารู้สึกสมองตันๆ คิดไม่ออกว่าจะเขียนอะไรดี เพราะมันเหมือนกับช่วยตัดขั้นตอนที่ยากที่สุดออกไปเลย คือการคิดว่าจะเขียนอะไร เราไม่ต้องคิดเอง แค่ตอบคำถามที่มีคนเตรียมไว้ให้ก็พอ กระบวนการของมันเนี่ยก็เหมือนกับการออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อเลยครับ แต่เป็นการสร้างกล้ามเนื้อความคิดสร้างสรรค์ ยิ่งเราฝึกตอบคำถามบ่อยๆ เหมือนเรายกเวทบ่อยๆ กล้ามเนื้อความคิดของเรา นิสัยการเขียนของเรา มันก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ แข็งแรงขึ้นทุกวันเลย และแล้วก็มาถึงวิธีสุดท้าย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นวิธีที่ทั้งโด่งดังแล้วก็ทรงพลังมากๆ นั่นก็คือการระบายความคิดทั้งหมดออกจากสมอง เหมือนการเทขยะในหัวออกมาเลยครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า brain dump นั่นเอง วิธีนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อ Morning Page ของคุณจูเลีย คาเมรอน ซึ่งกฎของมันก็คือจะว่าไปแล้วมันแทบจะไม่มีกฎเลยครับ คือแค่เขียนทุกอย่างทุกอย่างจริง ๆ ที่มันลอยอยู่ในหัวเราออกมา ไม่ต้องไปเซ็นเซอร์ ไม่ต้องไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี มีสาระไหมหรือไร้สาระสุดๆ ไม่เป็นไรเลย แค่ปล่อยให้มันไหลออกมาแบบอิสระ เขียนไปเลยว่า วันนี้ไม่มีอะไรจะเขียน เขียนซ้ำๆไปก็ได้ จนกว่าจะมีอย่างอื่นโผล่ขึ้นมา เป้าหมายคือการเคลียร์ ไม่ใช่การสร้างงานศิลปะ แล้วคำถามก็คือ เราจะทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไรกันล่ะ แน่นอนครับ ว่ามันต้องมีประโยชน์ที่คุ้มค่ารออยู่ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าการเขียนบันทึกเนี่ยมันจะมอบอะไรให้กับเราได้บ้าง เชื่อหรือเปล่าครับว่า การเขียนบันทึกเป็นประจำเนี่ย มันสามารถมอบพลังพิเศษให้กับเราได้จริง ๆ นะ มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยให้เราได้จัดระเบียบความคิดที่มันวุ่นวายยุ่งเหยิงอยู่ในหัว แล้วทำให้เรามองเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนขึ้นมากๆเลย มันเหมือนกับอ่าง Pensieve ของดัมเบิลดอร์ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เลยครับ นึกภาพออกไหมครับ ที่เราสามารถดึงเอาความคิด ความทรงจำหรือแม้แต่ความกังวลที่มันวนเวียนอยู่ในหัวเนี่ยออกมา แล้วก็วางมันลงบนหน้ากระดาษ เพื่อที่เราจะได้มองมัน พิจารณามัน เหมือนเป็นคนนอก ไม่ใช่คนที่ติดอยู่ในวังวนนั้นอีกต่อไป แล้วนี่แหละครับ คือผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ลดความเครียดลงได้อย่างที่วัดผลได้เลยนะ หรือแม้กระทั่งช่วยให้เราตั้งเป้าหมายในชีวิตได้ดีขึ้น คือการเขียนเนี่ยมันช่วยเปลี่ยนความกังวลที่มันเป็นนามธรรม ที่มันลอยฟุ้งอยู่ในหัว ให้กลายเป็นสิ่งที่เรามองเห็น วิเคราะห์ได้แล้วก็จัดการกับมันได้ในที่สุด และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ การเขียนบันทึกเนี่ย มันยังเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนตัวเราเอง ที่คอยตั้งคำถามกับเราอยู่เสมอว่า เฮ้ยทำไมเราถึงไม่ทำในสิ่งที่เคยบอกว่ามันสำคัญล่ะ สิ่งที่เราทำในวันนี้ มันสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวที่สำคัญในชีวิตของเราแล้วหรือยัง มันทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนสติชั้นดีเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราได้เห็นทั้งวิธีทำหรือ a how to แล้วก็ได้เห็นเหตุผลที่ควรทำหรือ why กันไปครบแล้ว ทีนี้มันก็เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือ การลงมือทำนั่นเอง เรื่องราวในชีวิตของแต่ละคนเนี่ย มันก็เหมือนกับหนังสือเล่มหนึ่งเลยนะครับ ที่กำลังรอให้เราเป็นคนเขียนมันขึ้นมาคำถามก็คือ เราจะเลือกใช้วิธีไหน ในการจดปากกาเขียนหน้าแรกของเรื่องราวบทใหม่นี้ ลองเลือกวิธีที่รู้สึกว่า เออ ใช่เลย นี่แหละใช่สำหรับเรา แล้วก็เริ่มต้นการเดินทางที่น่าทึ่งครั้งนี้กันได้เลยครับ